เนี่ยเสียงสีก็บอกแล้ว ว่าเราอ่ะไม่ควรกินเหล้าเพราะฉะนั้นอ่ะ เราไม่กินเหล้ากันดีกว่าไหม
เออว่ะ
ใครไม่ไปกินวะบ้าก็บ้า
เออเมาก็เมาก็เมา
ตังค์ก็แพง
เหมือนพ่อกูอะ
ไม่เห็นประโยชน์เลย
สัญญานะไม่กิน
มามามา เราไปกินเหล้ากันดีกว่า
เออเราไม่กินเหล้าดีกว่า
เฮ้ย
ไปกินก่อนเป็นเกย์ไป
ไป เขาก็เช็คเวทโททางตอนหมดแล้วนะกลับบ้านดีกว่าสั่งแล้ว
เฮ้ยเราก็ไม่งั้นเดี๋ยวค่อยปล่อยให้เป็นพรุ่งนี้ทำต่อได้
เออ
เออกลับมาแล้วเองกลับไงวะ
เดี๋ยวเขากลับรถไฟฟ้าแล้วตอนนี้เขาน่าจะนอนแล้วแหละ
เดี๋ยวเราต้องรอพ่อมาแล้วป่ะ
โอเคก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบายให้เจอกันพรุ่งนี้นะ
โชคดีเราเป็นพรุ่งนี้ไปกัน
โอเค สามรอบมาก่อน เฮ้ยนี่นายทำอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอ้ยไม่เรามานั่งคุยกันเฉย
นั่นมันกระป๋องเบียร์กินเบียร์มันไม่ดีนะ
ๆอะไร คนกินเบียร์ไม่เยอะแยะไปไม่เห็นจะเป็นไรเลย
อะไร พวกนายยังไม่ดีเลยจะมากินได้ไง
เอ้ย ลองดู
แอลกอฮอล์มันไม่ดี
เอ้ยลองกินดูอ่ะ
ไม่เอา
น่าลองกินดูเอ้ยคนปกติก็กินไปพ่อนายก็กินพ่อนายก็กินไหม
ลองดูลองดู เออก็พ่อเราโตแล้ว
อ่ะไม่ก็พ่อนะถ้าพ่อนายกินได้แสดงว่าก็กินได้ลองกินดู
อืม
เออน่า
ก็อร่อยนี่
เออดีมากินกันต่อกินกันต่อ
ใครพ่อมึงเพราะมึงนั่งรออยู่บนห้องเสียเวลาเนี่ยกูต้องมารับมึงถึงโรงเรียน กูจึงไม่ได้แดกเหล้าเพื่อนแดกเหล้าต่อกับเพื่อน อะตามมากูจะไปซื้อเหล้า
โอ้ยจะอะไรหนาวะพ่อ
ไอ้ลูกเสียงเซ็ง
เฮ้ย เฮ้ยดังมาดังเป็นแม่งออกไปเถอะ เดี๋ยวเนี่ย หน้าคนอื่นเป็นพ่อของดีกว่านี้อย่างนี้ไงแม่เราทิ้งมึงไป
โอ้ยลูกทรพี
จะไปไหนเอาไป
เออก็ได้ลูกเสียงเซ็ง โอ้ยเลือดไหลเลยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เด็กเวรไอ้ลูกทรพี
เฮ้ยจะไปไหนเอาไปดิ รำคาญแล้ว
ไม่ต้องกลับบ้านนะวันเนี้ย
เออ ขี้แก่เรื่องมากว่ะ นอนนี่ก็ได้
เออตอนเช้าเนี่ยสว่างจริงๆเลยเฮ้ยนั่นใครนะ เฮ้ยกันเป็นไรนะ ตื่นตื่นตื่น
โอ้ย
ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อวานไม่ได้กลับบ้านเหรอ
ไม่ได้กลับทะเลาะกับไอ้ส้มขี้เหล้าอ่ะ
ไอ้ส้มขี้เหล้า
มันพานะโอ้ยพ่อกูมันพาเนี่ยแล้วมิ่งมาไล่กูกูก็เลยไปชดมานอนที่นี่เลย
โอ้ โอ้โหแล้ววันนี้ได้จัดตารางสอบมาไหมเนี่ย
เออว่ะ สวยละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยืมหนังสือเราได้
แต่กูว่านอนอยู่แล้วช่างมันเถอะ
เออโอเคโอเคโอเค โอเค
เออ แล้วเองจะไปทำอะไรต่อนี่ก็เย็นแล้วนะไม่กลับบ้านเหรอ
ก็เดี๋ยวเราว่าก็จะกลับบ้านแล้วล่ะ
จะกลับแล้วเหรอ
อืม ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราก็เก็บของก่อนแล้วกันนะ
อ่าโอเค
ไอ้จอม เอ้ยนี่
อะไรอ่ะ
ที่เดิมที่เดิมน้ำเก๊กฮวย
อ่ะ
ได้ได้
กินอะไรกัน
โอเคโอเค
เฮ้ยไม่มีอะไรมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวไป
ที่เดิมที่เดิมเดี๋ยว
โอเคก็เจอกันนะบ๊ายบาย
เอาละเจอกันนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
น้ำอะไรวะน้ำเก๊กฮวยมีขายด้วย เขาไปทำอะไรตรงนั้นวะ ตามไปดูดีกว่า เขาทำอะไรกันวะ
ทำไมไม่ซื้อมาก่อน
น้ำแข็งอ่ะเนี่ยมันไม่เย็นนะ
ไม่คือตอนนี้โบ๊ทไปซื้อน้ำแข็งกับเบียร์มาอยู่
ทำไมจอมมาทำอย่างนี้วะ ไหนว่าจะไม่กินเบียร์ด้วยกัน แม่งเลย
โย่ what's up กันเป็นไงบ้างตอนเช้า เฮ้ยกัน เฮ้ยหมูดาวอ่ะกินหมูก็ดีไปเราอ่ะเฮ้ย ทำไมไม่คุยกันอ่ะ กัน กันกลับมาคุยกันมาก่อนกัน กัน
โอเค
กันทำไมวันนี้ไม่คุยกับเราเลยเฮ้ยกัน ทำไมกันทำไมนายไม่คุยกับเราเลยวันเนี้ย
ก็รู้อยู่ว่าตัวเองทำอะไรลงไปอ่ะ
เราทำอะไรผิด
เห็นนะว่ากินอะไรอ่ะ
เรากินน้ำ
ก็กินน้ำกินหวยมีพออ่ะแต่บอกจะไม่กินไง
ทำไมต้องคุยกับเราขนาดนี้ด้วย
เอาก็เราไม่ชอบคนกินเครื่องดื่มเหล้าอ่ะ
ทำไม
ไม่เห็นหรอว่าพ่อกูเป็นไงตอนเวลาเมาอ่ะเมาแล้วกากไปทั่วมึงอยากเป็นอย่างนั้นหรอ
แล้วทำไมอ่ะไอ้แก่โซ่ก็ส่งมึงเรียนได้ปะ
เอา แล้วมึงอ่ะอนาคตก็ยังไม่มีดื่มก็ดื่มมึงก็เป็นคนเมาแค่ได้แค่คนข้างถนนน่ะนอนขอตังค์เขาไปวันๆการศึกษาก็ยังไม่จบ
เราคิดได้แล้วเราจะไม่กินแล้วไอ้น้ำเก๊กฮวยอ่ะเดี๋ยวเราไปโผล่เอง
เออ สัญญากูนะ
โอเค
อ้าวว่าไง
อ้าวมาพอดีเลยนะ
กินนะกินนะไม่เราไม่ดื่มแล้ว
อะไรอ่ะจู่ๆเกิดป๊อกขึ้นมาแล้วไง
เราว่าจะเลิกแล้ว
อะไรโอ้ยไหนกินด้วยกันอยู่เลย
ไม่เอาเราไม่กินก็ไม่กินสิ
โอ้ยอะไรเด็กจัด
บอกว่าไม่กิน ทำไมต้องต่อยกันด้วยอ้า โอ้ย อย่าทำเรา
จอม อ่ะ เลิกกินเนี่ยแล้วมึงจะไปบอกครูปกครองใช่ไหม บอกเลยนะ มึงจะไม่ได้ไปบอกครูหรอก ไปซะมึง
เฮ้ยออกไป
เฮ้ยกัน
จอม
มาทำไมกันน่ะ
กูมาช่วยมึงไง
อะไร
ก็ไหนบอกจะเลิกเหล้าไงขึ้นมาทำไมอีกเนี่ย
มัน ก็เรา จะมาบอกพวกมันไง ไปลูก
หยุดเดี๋ยวนี้เลยไปลูก เฮ้ย
พวกมึงอ่ะ ไม่ได้ออกจากที่นี่หรอก
โอ้สู้อ่ะจอม
เออเอาเลย
ไม่มาดิวะ
เฮ้ย มีนี่
มึงไม่รอดแน่
ต้องใช้เฉย
ยอม
ผ่าแล้วใช่ไหม
มึงเป็นใคร
ตอนนี้กันได้อยู่ภายใต้การดูแลของผมแล้ว เอาเงินไป10,000และอย่ามายุ่งกับกัน
มึงมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินใจแทนลูกของกู
ผมคือสารวัตรสารพ่อของน้องจอมเพื่อนของน้องกัน คุณถูกดำเนินข้อหา ทารุณกรรมเด็ก
มึงมีหลักฐานด้วยเหรอทำไมมึงถึงมากล่าวหากันแบบนี้
คุณจะถูกดำเนินคดีเพราะฉะนั้นเจอกันในชั้นศาลนะครับราชา
อย่าเพิ่งวางสายสิ โอ้ยเฮียนี่